โอ้ก็บวชนานก็ปล่อยให้แกอยู่กับเมียบ้างเถอะ
ไม่ได้กลับนานแล้วรู้ ฮะ ไม่ได้กลับนานแล้ว
โอ
เพียน
้ยอดมาตั้งสิบห้าวันแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมก็เพิ่นเขาอยากเนาะ เออ
เร็วๆลงวางเร็วเร็ว เร็วหน่อย
พอแล้ว
เอาโคปูนมา
นี่ก็แถวละสี่อันสี่อันห้าอันเองพวกเจ้าก็ได้บล็อกมันไม่ได้พวกเจ้าไม่ต้องกดดันค่อยขนาดนั้น
อ่า
โอ้ย
โอ้ยลุงว่ะ
เวลานี้ก็มีหลายเยอะเหลือเกิน
เนาะ บ่เอวเนาะ
จนนั่งร้านเขาดีเอียงไปเลยอ่ะ
เออ
เออเอาแบบไหน
ก็ ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง อืม
มันก็แดดแล้วก็
อืมอันนี้ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แดดมาแล้วพี่น้อง
เรื่อยๆไม่มีจุดหมาย
ๆอืม
นี่
บางขา
พี่วางขา
ที่ว่า โอ้ยนู่น
ไปกินตำมะฮุงพี่น้องไปซื้อตำมะฮุง
ไปไปอะไร
อ่ะเพื่อน
ไป
ยังเพื่อนๆอ้าวลุย
ๆผสมโต๊ะ เอาเนี่ยเดี๋ยวรอใหญ่
เออ
หมูหยอง
เราจะผสมให้หมดเลยเพื่อนๆเอาครึ่งหนึ่งก่อนเนาะเมื่อกี้นี่น้ำมนต์
ยังไม่หมด อืม
ครึ่งหนึ่งก่อน
รัดแค่ด้านข้างใช่ไหม
ปุ๊บ
ฮะ
จะเปิดร้านไปเลย
อ๋อใส่แล้วก็รัดด้านข้าง
เอาครึ่งหนึ่งก่อน
เดินเดินกรอบ
เออมันเยอะอยู่นะ พอแล้วแค่นี้
ยัด
ทำล้มทำล้ม
อย่าไปสนใจนะบักอะไรนะ เป็นมือน่ะ
เนื่องจากว่า
อ้าวน้ำมายัง
เนื่องจากว่าฉาบเป็นอยู่คนเดียวนะก็เลยต้องผสมทีละนิด
สองคนนี่สูพ่อกันเลยสูเอาแบบเดียวกันใกล้กัน
เธอล้มเธอล้มเอาไอ้แบบนั้นเอาแบบนั้นกันเออ
อ๋อ
พอพอ
มือกัน ขัดมาเข้ามือมาเสด็จ
โน่น
ลุงว่างอยากบ่
เอาตรงกลางหน่อยพี่
หืม
ตรงนั้นแหละที่เขาจะมาได้
อยากกินน้ำเขาบ่
ว้ายบ่อยากกินแล้ว
กลาง
<laughs> ลาบเป็ดในกระป๋อง
ไปหากินได้ลูกบ้านใหญ่
โอ้ย
เอาเอาตรงกลาง
ลูกใหญ่ก็ค่อยก็บ่กินคือกันได้อันนั้นลาบเป็ด
มะละกออร่อยอยู่เลย
ลาบเป็ดอยู่ในขวดนะ
ฝั่งนู้นก็ขมักเขม้นใหญ่นะครับ เมื่อคืนก็นอนกันทั้งคืนเลย
ๆ ไม่รู้แล้ว
นี่เหรอ นี่เหรอ
ดูในไลฟ์สดป้าได้เลยครับ กลับไปดูในไลฟ์สดป้าได้เลย
ตรงไหน เนี่ยเนาะ
ห้ากล่องครับต้องบอก ต้องบอกคนนู้นเลยครับ
ได้ไหม
เพราะ
ตรงไหนนี่มั้งนี่ ตรงนี้มันติดอยู่
พี่ลองดันดันออกมันดันไหมล่ะ เวลาเราเทปูนมันจะดันออกไหม
แซ่บบ่
เนี่ย
กินไรมันจะอ้วน
ใช่ครับแล้วตรงกลางนะ
นี่อันเนาะ
ไว้มันอ้วนล่ะ
เอาตรงกลางนะอันหนึ่ง ตรงกลางอันหนึ่งขยับอีกนิด
นี่ทำมันละจ้อยลงจ้อยลง
อีก นิดนึงเออ แล้วก็มาใส่ตรงนี้อีกที
รุ่นนี้นะมันหมดชิ้นหมดหนังแล้ว
เราเลื่อนเกินนะครับ
นะครับ มันไม่ไม่ใช่แผ่นประกบของมันไง เสื้อตัวนี้ขออะไรไหม
นี่
ผมไม่ชอบเลย
นี่ ไม่ขายครับไม่ขาย
ไม่ชอบเลยเสื้อตัวเนี้ย
เข้าสู่ช่องย่าชีกกอก
เดี๋ยวเราต้องย้ายมุมก่อนเพราะมันห่างเลย
เออมาแล้วพวก
ใครใคร อ้าว
มาทุกสด มาทุกสดทุก
ทำไมรีบไปแล้ว
เช้า
ทำงานกันอยู่ครับสิ
ตอนสายๆขี่ไปโดมบอกว่า ให้เฝ้าโดมให้เฝ้าโดม ให้เฝ้าอะไร
เอาแปดนาที
โดมจะหายไปทำไม
โอ้ยเนาะ
มาเบือดเลยบัตร เดี๋ยวบอกนะให้เดี๋ยวบอกนะให้แอดมินหน่อยเป่าคนเดียว
อันนี้น้อยก็ไม่ได้เฝ้าอันนี้น้อยก็ร้านกาแฟ
อ่าอยู่ด้านนอกก็มี
ถ่ายกำลังใจ
เออ
แล้วว่า
แอบอยู่แอบถ่ายอยู่ด้านนอกก็มีครับสี่คุณ
เปิดโลก
ดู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 ลุงวางยังไม่ถ่ายเลยครับ
ฮะ
คนแปลกหน้าสองคนมาเนี่ย
โอ้ย
ตรงไหนเนี่ย
แปลกตรงไหน อยู่ด้วยกันทุกวันยังว่าแปลกหน้า
โทรศัพท์บังหน้า
ไปไป ไปกรุงเทพแค่ วันสองวันเปลี่ยนไปเลยนะเมื่อ
มาคารมคมคายลอย
เออโอ้ย แล้วมาส่งตั้ง ตั้งตั้งตั้งสั่งตรงมาจากญี่ปุ่น
มาจากขอนแก่นนะครับแล้วมาเมื่อคืนสดร้อน
งานนี้ โดยเฉพาะของ
ครับผม ไอ้พวกงานใช้แรงเนี่ยผมชอบครับ
งานใช้หัวล่ะ
นอนอยู่บ้านอยู่แล้ว
งานใช้หัวให้ได้ที่ไป ใส่นั่นเนาะใส่ปูนนั่นเนาะ
ช่วยเบามือเนี่ยเด้ อ ช่างใหญ่ของเรานะคะไม่พูดไม่จาทำงานอย่างเดียว
อันนี้บ่คืออยู่
โอ้ยค่อยลืมท้ายเนาะสมพอมันยังนานฮอน
อ้าวมีกด
<laughs>
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นลุงวางไม่ได้กด
โอ้
โอ้ย stop
แต่หึง แต่หึง
เดี๋ยวเยอะไหม
ช่องล้มกันนี้เลย บ้านมังเยี่ยม
สิบสี่ครับ
โทรศัพท์โทรร้านนง
เอาจากวันจะก่อน
บล็อกสองร้อยก้อนกับ ปูนเสือ ปูนเสือเขียว ห้า เอา
เดี๋ยวมาล้างนมบัก
แม่นงวัสดุ
ไม่รู้
ต้มอยู่บ้าน
ปูนหมด
ซื้อน้ำปลาไป
โอไก่ต้มน้ำปลา ตัวละสามพัน ไก่ตัวละสามพันเลย อ๋อ
รับเลยบอกเลย
จะก่อน
สองร้อย
สองร้อย
ปูนก้อนวะ สามร้อยป่ะวะ สามร้อยก้อนก็ได้เพราะต้องก่อของนั้นนะ ห้อง
หาสอบ
ฮะ
หาสอบ
ปูนห้ากระสอบปูนเขียว
ไก่แค่ตู้
วาง
ผมตั้งอิฐแดงครับ ตั้งอิฐห้าร้อยก้อนป่ะ
พออยู่ป่ะสามร้อยพอมั้ง
เอาอิฐบล็อกสามร้อยก้อนครับ ปูนเสือเขียวห้ากระสอบ ผม หาลุงพลเนี่ยครับ ครับ
จำเดียวกัน
มือนี่ได้ปะ
มือนี้ได้ป่ะครับ
เอาเดี๋ยวไปคนเอาแล้วจ้ะ
ครับ ซ้ายมีอยู่ครับ
ตายยังหลายอยู่
นี่ครับสวัสดีครับว่า
ตัดรถทำไมกับคุณไม่ให้ไปให้ไปไกลตัดให้มาถึงอยู่ ก็ไปกลางแดดมันรถทัน พูด
มันกุ๊บ
อืม ปูนอะไร หมดแล้วผสมเท่าละหน่อย กอยจนกลับไปกลับมาจนแข็งเบิดปูนก็ได้